ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพ ถือว่าเป็นคำที่ใช้พูด แล้ว ฟังกันเข้าใจทั้งสองฝ่ายและสุภาพดี หรือจะพูดว่าอาตมาก็ได้ อาตมาเนี่ยถ้าพูดว่ามาภาพสูงกว่าอาตมา ถ้าพูดว่าอาตมาเนี่ยก็เรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าพูดว่ามาภาพสูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งตามความนิยม เพราะฉะนั้นคำแทนตัวของพระ ในส่วนกลาง และอาจจะถือทั่วไปก็ได้ไม่ได้ผิดอะไร ก็คือคำว่าอาตมา และคำว่าอาตมาภาพ หรือคำว่ามาภาพ เวลาที่จะ ตอบโยมตอบรับ ก็ใช้คำว่า เจริญพร หรือขอเจริญพร ก็แล้วแต่ว่าเราจะเห็นว่าควรจะใช้คำให้ สูงขึ้นไปอีกสักนิดหนึ่งให้เหมาะสมแก่บุคคลตามสังคมนิยมก็ได้ ไม่ใช่เราแยกชั้นวรรณะ แต่ว่าให้เหมาะแก่บุคคลผู้ที่มี คุณธรรมมีอาวุโส ทำนองนี้แหละ แต่ว่าโดยปกติก็ใช้คำว่าเจริญพร เช่นโยมถามว่า ท่านจะไปไหม แทนที่เราจะตอบว่าไป แล้วก็ตอบว่าเจริญพร ก็พอแล้ว หรือว่าบางทีก็ตอบว่าเจริญพรไป เพิ่มคำว่าไปก็อีกแต่มีคำว่าเจริญพรนำหน้า หรืออาจจะว่าไปเจริญพรอย่างนี้ก็ได้ แต่ว่าไม่ห้วนเกินไปไม่ว่าไป ถ้าหากว่าจะตอบว่าไปก็ควรจะตอบให้นิ่มนวลลงมา กว่านั้นคือ ฟังแล้ว ผู้พูดก็ดีผู้ฟังก็ดีรู้